การเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรถือได้ว่าเป็นเกียรติประวัติอันสูงสุดของบัณฑิตทุกท่าน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ได้พระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิต โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย เป็นประจำทุกปี นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่ทรงอุตสาหะตรากตรำพระวรกาย ด้วยพระราชหฤทัยเปี่ยมเมตตาคุณ บัณฑิตทั้งหลายควรภาคภูมิใจในการฝึกซ้อม เพื่อให้การฝึกซ้อมการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย เป็นไปด้วยความราบรื่น สง่า การเตรียมความพร้อมของบัณฑิตในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร การแต่งกายของบัณฑิต การแต่งกายในวันฝึกซ้อมย่อยและวันฝึกซ้อมรวม บัณฑิตชายและบัณฑิตหญิงต้องแต่งทรงผมและแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย ต้องสวมรองเท้าที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเพื่อให้เกิดความเคยชิน การแต่งกายในวันฝึกซ้อมใหญ่ บัณฑิตชายและบัณฑิตหญิงต้องแต่งทรงผมให้สุภาพเรียบร้อย และการแต่งกายเช่นเดียวกันกับวันเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทุกประการ บัณฑิตที่รับราชการทหาร ตำรวจ ควรแต่งกายเต็มยศและนำกระบี่มาคาดฝึกซ้อมด้วย การแต่งกายในวันเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐ แต่งกายด้วยชุดเครื่องแบบข้าราชการปกติขาว หรือเครื่องแบบพนักงานของรัฐ บัณฑิตที่รับราชการทหารตำรวจให้แต่งกายตามที่ต้นสังกัดกำหนด สวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย บัณฑิตชายที่ไม่ได้เป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐ เสื้อราชปะแตนสีขาว กางเกงขายาวสีขาวแบบสากลสุภาพ มีแผงคอตามที่กำหนด ประดับเข็มตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย สีเงิน สูง 3.5 เซนติเมตร ทับแผงคอทั้งสองข้าง กระดุมเสื้อสีเงินลายดุนนูน สัญลักษณ์มหาวิทยาลัย ถุงเท้าสีดำไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังดำหุ้มส้นสีดำไม่มีลวดลายทรงสุภาพ สวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย บัณฑิตหญิงที่ไม่ได้เป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐ เสื้อเชิ้ตสีขาวไม่รัดรูป และไม่หลวมเกินไป ไม่มีลวดลาย ไม่บางเกินควร ผ่าอกโดยตลอด แขนสั้นเพียงข้อศอก ปลายแขนปล่อยตรง ไม่ผ่าปลายแขน เสื้อติดกระดุมเงิน ลายดุนนูน ตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย กลัดกระดุมคอเสื้อ ตัวเสื้อมีความยาวเพียงพอสำหรับให้กระโปรงทับได้ เวลาสวมเสื้อให้สอดชายเสื้อไว้ในกระโปรงให้เรียบร้อย เข็มกลัดตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย กลัดบนอกเสื้อด้านซ้าย กระโปรงทรงตรง เช่นเดียวกับเครื่องแต่งกายแบบปกติ สีกรมท่า หรือสีตามที่ส่วนราชการกำหนด เข็มขัดหนังสีดำ หัวเข็มขัดสีเงินลายดุนนูน ตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย มีปลอกสีเดียวกับเข็มขัด สำหรับสอดปลายเข็มขัด ถุงน่องสีเนื้อ ไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำ ไม่มีลวดลาย ทรงสุภาพ สวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย บัณฑิตหญิงมีครรภ์ เสื้อสีขาวเกลี้ยง ไม่บางเกินควร ผ่าอกโดยตลอด ตัวเสื้อยาวคลุมท้อง แขนปล่อย ธรรมดาแบบเสื้อเชิ้ต เวลาสวมให้ปล่อยชายเสื้อไว้นอกกระโปรง กระโปรงแบบสุภาพ สีกรมท่า ไม่มีลวดลาย ไม่รัดรูป ความยาวต่ำกว่าเข่า 3 นิ้ว ชายเสมอกัน ถุงน่องสีเนื้อไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำ ไม่มีลวดลาย ทรงสุภาพ สวมครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย บัณฑิตหญิงมุสลิม สามารถแต่งกายชุดฮิญาบ โดยสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาว มีสายรัดข้อมือ สวมกระโปรงสีกรมท่ายาว ผ้าคลุมศีรษะสีขาว สวมเสื้อครุยปริญญาทับเครื่องแต่งกาย รองเท้าหนังสีดำหุ้มส้นไม่มีลวดลาย และเครื่องประดับที่มีสีมันวาวหรือเครื่องประดับใดๆ ทั้งนี้ต้องยื่นคำร้องต่อคณะที่ตนสังกัดเพื่อขออนุมัติจากมหาวิทยาลัย องค์กร ขั้นตอนการฝึกซ้อมเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร การถวายความเคารพ บัณฑิตชายยืนตัวตรง เท้าชิดกัน แขนและมือปล่อยแนบลำตัวตามสบาย แล้วโน้มตัวลง ตั้งแต่ระดับเอวขึ้นไป ก้มหน้า สายตาอยู่ในระดับกระดุมเม็ดที่สอง จากนั้นค่อยๆยืดตัวตรงตามเดิม บัณฑิตหญิงที่เป็นข้าราชการและแต่งเครื่องแบบปกติขาว ให้ใช้วิธียืนตรง ถวายความเคารพเช่นเดียวกับบัณฑิตชาย บัณฑิตหญิงที่ไม่ใช่ข้าราชการ ให้ใช้วิธีถอนสายบัว ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ ยืนตัวตรงเท้าชิดกัน แขนและมือปล่อยแนบลำตัวตามสบาย ชักเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปด้านหลัง ไขว้ขาให้เข่าซ้อนกัน ปล่อยมือทั้งสองไว้ข้างลำตัว ขณะที่ไขว้ขามาด้านหลังให้ทิ้งน้ำหนัก ย่อตัวลงตรงๆ พร้อมกับสายตาหลบต่ำ จากนั้นยืดตัวขึ้น ลากขาที่ไขว้มาชิดกัน และยืนตรงตามเดิม การเดิน เมื่ออาจารย์ผู้กำกับแถวให้สัญญาณให้บัณฑิตลุกขึ้นและถวายความเคารพ แล้วบัณฑิตที่อยู่ในแถวนั้นๆ เดินเป็นแถวไปรอรับพระราชทานปริญญาบัตร โดยเดินเรียงตามลำดับเลขที่นั่ง และเดินตามแนวที่กำหนดไว้ บัณฑิตที่จะขึ้นรับพระราชทานปริญญาบัตรต้องระวังตัวเรื่องการเดินบนเวที เมื่อก้าวขึ้นสู่เวที และถวายความเคารพณจุดที่หนึ่งแล้วเดินตัวตรง หันหน้าไปยังที่ประทับ แขนทั้งสองข้างปล่อยแนบลำตัวตามสบาย ไม่แกว่งแขน และก้าวพองามไปยังจุดที่กำหนด โดยดูบัณฑิตคนข้างหน้าตนเสมอ การรับพระราชทานปริญญาบัตรจากพระหัตถ์ หลังจากถวายความเคารพณจุดที่ 2 แล้ว บัณฑิตต้องก้าวผ่านจุดที่ 3 ไปยังจุดที่ 4 จุดเฉพาะพระพักตร์ เท้าชิด บัณฑิตทุกคนจะต้องรับพระราชทานปริญญาบัตรจากพระหัตถ์ แล้วเชิญไว้แนบอก โดยให้ปกปริญญาบัตรด้านที่มีตรามหาวิทยาลัยอยู่ด้านนอก การเชิญปริญญาบัตร เมื่อรับพระราชทานปริญญาบัตรมาแล้ว บัณฑิตทุกคนจะต้องเชิญปริญญาบัตรให้ถูกต้อง คือ ถือไว้แนบอก ถวายความเคารพก่อนนั่งประจำที่ และนั่งเชิญปริญญาบัตรไว้อยู่ในอาการสำรวม อนึ่ง ครุยปริญญาและเข็มวิทยฐานะเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุด ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงไม่ควรสวมมาลัยบนศีรษะ หรือติดดอกไม้ประดับอื่นใดบนครุยปริญญา ทั้งนี้ มหาวิทยาลัยหวังเป็นอย่างยิ่งว่า บัณฑิตทุกท่านคงได้ฝึกซ้อมตามคู่มือนี้อย่างถูกต้องและสวยงาม เพื่อพิธีพระราชทานปริญญาบัตรจักได้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและพร้อมเพรียงกัน
สถาบันนามกรพระราชทาน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล จะสร้างตนให้เกรียงไกรเกิดไพศาล เพื่อธงเหลืองเรืองจรัสตลอดกาล มุ่งประสานมั่นประสิทธิ์วิทยา